นักเรียนครับสำหรับท้ายชั่วโมงนะครับนะครูจะอธิบายเป็นภาษาไทยแทนภาษาอังกฤษเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจหลักของการใช้ have กับ has มากยิ่งขึ้น have กับ has มากยิ่งขึ้น have กับ has มากยิ่งขึ้นหยิบของตัวเองแล้วส่งต่อไปลูกหยิบของตัวเองแล้วส่งต่อไปหยิบของตัวเองแล้วส่งต่อไปนะลูกนะ เอ๊ะมีเฉลยของปอติดไปกับแม่
ต้นยา มา อย่านะต้น ขนมอะไร
ขนมคะ
เขาเรียกว่าขนม
แล้วสองอันอะ
ไม่พออ่ะ
สองอันสมมติอะถ้ามีสองอัน
อย่าดึงสองอันสิ
นักเรียนนะครับนะและนักเรียนครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือการอ่านคำสั่งถ้าเกิดเป็นอาจารย์บางท่านนะลูกนักเรียนทำไม่ตรงกับคำสั่งเนี่ยเขาจะไม่ตรวจเขาจะให้ศูนย์ทันทีนะครับเขาบอกว่าเลือกขีดเส้นใต้คำนามคำสรรพนามที่เหมาะสมกับ have และ has อันนี้ก็คือง่ายนะลูก1 ถึง 10นะ ข้อที่1เขาวงกลมคำว่าอะไร have H A V E have ข้อที่1วงกลมคำว่าอะไร have H A V E have ข้อที่1วงกลมคำว่าอะไรดูตาม have H A V E have ใช้กับประธาน we ต่อประธาน we ต่อประธาน we W E we พวกเราพวกเราสองคนขึ้นไปใช้กับ have W E V พวกเราสองคนขึ้นไปใช้กับ have W E V สองคนขึ้นไปพวกเราใช้กับ have ข้อที่หนึ่งอย่ามองหน้าครูมองเชดโลกมองเชดข้อที่หนึ่งอ่านตามครู we have
We have
a new bicycle
a new bicycle.
เอาไป we have we have
We have, we have.
We have we have
We have, we have.
We have we have
We have, we have.
We have a new bicycle.
We have a new bicycle.
พวกเรามีจักรยานคันใหม่
พวกเรามีจักรยานคันใหม่
We have a new bicycle.
We have a new bicycle.
พวกเรามีจักรยานคันใหม่
พวกเรามีจักรยานคันใหม่
We have a new bicycle.
We have a new bicycle.
น้องต้นดูตามด้วยลูกอย่ามัวแต่ห่วงกิน พวกเรามีจักรยานคันใหม่
พวกเรามีจักรยานคันใหม่
ข้อที่หนึ่งมีตังอ่านดังๆลูกและแปล
We have a new bicycle.
แปล
มีจักรยานคันใหม่
เอกโลก
We have a new bicycle. พวกเรามีจักรยานคันใหม่
เอกโลก
We have a new bicycle. พวกเรามีจักรยานคันใหม่
ต่อไปข้อที่สองวงกลม has H A S has ใช้กับ it it หนึ่งจำนวน H A S has ใช้กับ it it มัน H A S has ใช้กับ it it มัน H A S has ใช้กับ it it มันเนอะข้อที่สองดูตาม It has
It has.
It has. It has. It has two big ears.
Two big ears.
มันมีหูใหญ่สองใบ
มันมีหูใหญ่สองใบ
ครูแปลผิดแปลตามทำไมหูเรียกเป็นข้างไม่ใช่หรอสองเอาใหม่ It has
It has
two big ears.
Two big ears.
มันมีหูใหญ่สองข้าง
มันมีหูใหญ่สองข้าง
It has two big ears.
Big ears.
มันมีหูใหญ่สองข้าง
มันมีหูใหญ่สองข้าง
It has two big ears.
Big ears.
มันมีหูใหญ่สองข้าง
มันมีหูใหญ่สองข้าง
ต้นโลก
It has two big ears. มันมีหูใหญ่สองข้าง
เก่งมาจ้าอีกจ้า
It has two big ears. มันมีหูใหญ่สองข้าง
อีกเก่งจ้าอีกจ้า
It has two big ears. มันมีหูใหญ่สองข้าง
ต่อไปข้อที่สามจะมองอย่างอื่นมองโจทย์นะลูก H A S has ใช้กับ I T it H A S has ใช้กับ I T it มาหนึ่งจำนวน H A S has ใช้กับ I T it มาหนึ่งจำนวนและข้อที่สาม H A S has ใช้กับ I T it มาหนึ่งจำนวนสามไป It has
It has
a long tail.
A long tail.
มันมี
มันมี
หางยาวหนึ่งหาง
หางยาวหนึ่งหาง
It has a long tail.
A long tail.
มันมี
มันมี
หางยาวหนึ่งหาง
หางยาวหนึ่งหาง
It has
It has
a long tail.
A long tail.
มันมี
มันมี
หางยาวหนึ่งหาง
หางยาวหนึ่งหาง
ต่อไปข้อที่สี่นะโลกข้อที่สี่
ไม่มีใครอ่านเลยเหรอครับ
เออ ดีมากที่ถ่วงอันนี้แสดงว่าเป็นเด็กสมาธิดีไม่ได้เป็นออพลาสติกตบมือ น่ารักมากนะ โอเค ข้อที่สามเอาใหม่ It has a long tail. มันมี
มันมี
หางยาวหนึ่งหาง
หางยาวหนึ่งหาง
สาม It has a long tail. มันมี
มันมี
หางยาวหนึ่งหาง
หางยาวหนึ่งหาง
สาม It has a long tail. มันมีหางยาวหนึ่งหาง
หางยาวหนึ่งหาง
โฟกัสลูก
It has a long tail. มันมีหางยาวหนึ่งหาง
A long tail ลูกเอาจ้าไม่เป็นไร
A long tail. มันมีหางยาวหนึ่งหาง
เก่งลูกอีกรอบหนึ่งจ้า
It has A long tail.
A long tail ลูก a long tail
A long tail. A long tail มันมีหางยาวหนึ่งหาง
เก่งลูก ต่อไปข้อที่ 4 นะ H A F have ใช้กับประธาน you ข้อที่ 4 H A F have ใช้กับ you คนข้อที่ 4 H A V E have ใช้กับ you คนข้อที่ 4 H A V E have ใช้กับ you คนข้อที่ 4 H A V E have ใช้กับ you คนนะ ข้อที่ 4 ไป you have
You have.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 
ข้อที่ 4 ดู you have
You have
a good friend.
A good friend.
คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
You have
You have
a good friend.
A good friend.
คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
You have
You have
a good friend.
A good friend.
คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
พอชชี่ข้อที่สี่
You have a good friend. คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
เอก
You have a good friend. คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
เอก
You have a good friend. คุณมีเพื่อนที่ดีหนึ่งคน
ต่อไปข้อที่ 5 นะลูกนะข้อที่ 5นะวงกลม has H A S has ใช้กับหนึ่งจำนวน ข้อที่ 5 ใช้กับ she S H E she ผู้หญิงคนเดียว H A S 5 H A S has ใช้กับหนึ่งคน S H E she เธอผู้หญิงคนเดียว ข้อที่ 5 H A S has ใช้กับผู้หญิงหนึ่งคน S H E she ผู้หญิงคนเดียว ข้อที่ 5 she has
She has
breakfast
Breakfast
at 7 o'clock.
At 7 o'clock.
เธอกินอาหารเช้า
เธอกินอาหารเช้า
7โมง
7โมง
ข้อที่ 5 she has
She has
breakfast
breakfast
at 7 o'clock.
At 7 o'clock.
เธอกินอาหารเช้า
เธอกินอาหารเช้า
7โมง
7โมง
ข้อที่ 5 she has
She has
breakfast
breakfast
at 7 o'clock.
At 7 o'clock.
เธอกินอาหารเช้า
เธอกินอาหารเช้า
7โมง
7โมง
ข้อที่ 6 นะครับนะ
หนูยังไม่ได้อ่าน
ขอโทษค่ะ อ๋อดีมากเลยลูก อันนี้ก็คือตัวอย่างที่งดงามตบมือเซนะ ให้กำลังใจเพื่อนนะลูกอาเชิญจากเอิงเอย
She has breakfast at 7 o'clock. เธอกินอาหารเช้า7โมง
เอิงเอยอ่านถูกต้องลูกแต่ครูขอเสียงดังๆนะลูกนะ อ่านเสียงดังส้วมที่นี่ไม่ได้ระเบิดนะลูก อ่านเสียงดังๆไว้ก่อนลูกเชื่อครูห้าไปลูกค่ะ
She has breakfast at 7 o'clock.
เธอกินอาหารเช้า7 โมง
เอกค่ะลูก
She has breakfast at 7 o'clock. เธอกินอาหารเช้า7 โมง
เก่งมากค่ะลูกนะ โอเค ต่อไปข้อที่ 6 นะข้อที่ 6 Have have ใช้กับหลายคน WEV พวกเรา ข้อที่ 6 have have ใช้กับหลายคน WEV พวกเรา ข้อที่ 6 have have ใช้กับหลายคน WEV พวกเรา ข้อที่ 6 ดูตาม We have
We have
beautiful eyes
beautiful eyes.
พวกเรามี
พวกเรามี
ดวงตางดงาม
ดวงตางดงาม
ข้อที่ 6 we have
มันต้องตาสองข้างงดงามไม่ใช่เหรอครับ เพราะมันมี S
เออมันเดี๋ยวนะ we พวกเรา มันมี S ก็หลายข้างกันแปลว่าหลายข้างกันลูกนะ เพราะว่าพวกเราจริงๆมันต้องสี่ข้าง อย่างพวกเราอย่างน้อยๆก็ต้องสองคนสองคนก็สี่ข้างแปลว่าหลายข้างนะตบมือให้มีตังหน่อย อันนี้ก็คือตัวอย่างของนักเรียนที่ดีนะลูกนะ แต่นักเรียนอย่าไปท้วงกับครูคนอื่นเข้าใจเปล่า กับครูปอเนี่ยครูปอชอบเด็กถามเด็กท้วงเข้าใจไหมลูกแต่ครูบางคนเขาไม่ชอบเขาหาว่าเหมือนแบบไปว่าเขาโง่อย่างเงี้ยแต่ครูปอเนี่ยชอบนะเพราะว่าระบบครูปอชอบแบบสอนแบบระบบอเมริกาครูปอชอบสอนแบบระบบฝรั่ง แต่ว่าถ้าที่เมืองไทยครูหลายคนเขาไม่ชอบนะเพราะหาว่าไปหาว่าเขาโง่อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่ครูปอเนี่ยชอบนะ โอเคไหนข้อที่เท่าไหร่นะลูก
หกครับ
หกนะอ่ะไป We have
We have
beautiful eyes
beautiful eyes.
พวกเรามีดวงตางดงามหลายข้าง
พวกเรามีดวงตางดงามหลายข้าง
We have
We have
beautiful eyes.
Beautiful eyes.
พวกเรามีดวงตางดงามหลายข้าง
พวกเรามีดวงตางดงามหลายข้าง
ข้อที่ 6 we have
We have
beautiful eyes.
Beautiful eyes.
พวกเรามีดวงตางดงามหลายข้าง
พวกเรามีดวงตางดงามหลายข้าง
พี่เวนโลก
We have
อ่านผิดไม่เป็นไร beautiful eyes
ครูปอครับปออ่านมายัง
อย่าง
อ่านแล้วพอชี่อ่านแล้ว
ปออ่านแล้ว
อ่าพี่วินแล้ว we have
We have
พี่วินอ่านตามครูปอก่อน we have
We have
beautiful eyes.
Beautiful eyes.
พวกเรามีดวงตางดงามหลายข้าง
เรามีดวงตาหลายข้าง
We have
We have
beautiful eyes. พวกเรามีดวงตางามหอยยาเอาอ่านอย่างเดียวไม่ต้องแปลก็ได้เอา We have beautiful eyes.
อาการมันโคม่าละ เตะบอลจน นี่ หัวล้มโขกกับไอ้นี่เปล่าเนี่ยเสาไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
เสาประตู
เออเสาประตูหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตายพี่วินไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอย่าไปหัวเราะเขาพี่วินยังไงอย่าละยังไงเราก็ต้องอย่าลืมนะเพราะพี่วินเป็นคนที่หล่อที่สุดในสุจินดาสอนพิเศษ เดี๋ยวไม่จริง
ไม่รู้
เออพี่วินเขาหล่อที่สุดนะเขาแค่อายเฉยๆใช่ไหมพี่วินจริงๆอ่านได้แต่อายใช่ไหมลูก
ใช่
อ่านไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไร้เสา
เอาอ่านตามครูลูกพี่วินข้อที่6 we have
We have
beautiful eyes.
two eye.
We have
We have
beautiful eyes. We have
We have
beautiful eyes. อ่ะพี่วินอ่าน โลก
We have beautiful eye.
เอกโลก
We have beautiful eye.
เอกโลก
We have beautiful eye.
นะลูกนะต่อไปข้อที่7นะจ๊ะข้อที่7 H A S has
H A S S
S A S S
ใช้กับหนึ่งจำนวน H E he ผู้ชายหนึ่งคนข้อที่7
S
H A S has ใช้กับหนึ่งจำนวน H E he ผู้ชายหนึ่งคนข้อที่7 H A S has ใช้กับหนึ่งจำนวน H E he ผู้ชายหนึ่งคนข้อที่7 he has
He has
an umbrella
An umbrella.
an umbrella.
เขามีร่มหนึ่งคัน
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 He has
He has
an umbrella.
an umbrella.
Umbrella.
เขามีร่มหนึ่งคัน
เขามีร่มหนึ่งคัน
He has
He has
an umbrella.
an umbrella.
เขามีร่มหนึ่งคัน
เขามีร่มหนึ่งคัน
ผักไออุ่นเชิญจ้ะลูกไม่ต้องกลัวผิด
We have a
อ่านตามครูปอลูก He has
We have
an umbrella.
a umbrella.
เขามีร่มหนึ่งคัน
เขามีร่มหนึ่งคัน
He has
We have
an umbrella.
a umbrella.
เขามีร่มหนึ่งคัน
เขามีร่มหนึ่งคัน
He has
We have
an umbrella.
a umbrella.
เขามีร่มหนึ่งคัน
เขามีร่มหนึ่งคัน
ไออุ่นอ่านเอง He has an umbrella.
He has a umbrella.
He has an umbrella.
He has a umbrella.
He has an umbrella.
He has a umbrella.
ไออุ่นอ่านโลก
He has a umbrella. เขามีร่มหนึ่งคัน
เอกโลก
He has a umbrella. เขามีร่มหนึ่งคัน
เอกโลก
He has a umbrella. เขามีร่มหนึ่ง
โอเค จ้าลูกจ้า
จมรีบจมรีบเลยครับ
โอเคข้อที่ 8นะลูกนะข้อที่8วงกลม H A V E have นะ have ใช้กับหลายจำนวนเพราะฉะนั้นใช้กับ hen แม่ไก่เติม
S
s นะลูกนะข้อที่8 H A V E have ใช้กับหลายจำนวนเพราะฉะนั้น8ใช้กับ hen แม่ไก่เติม S ข้อที่ 8 H A V E have ใช้กับหลายจำนวน เพราะฉะนั้นใช้กับ hen แม่ไก่เติม S ข้อที่ 8 ไป the hens
The hen
have many eggs.
Have many eggs.
แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
The hens
The hen
have many eggs.
Have many eggs.
แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
The hens
The hen
have many eggs.
Have many eggs.
แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
ข้อที่ 8 มีตัง
The hens have many eggs. แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
เอกโลก
The hens have many eggs. แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
เอกโลก
The hens have many eggs. แม่ไก่มีไข่หลายฟอง
อืม
ข้อที่ผมรู้เลย
ข้อ9
อืมนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่ 9 นะลูก H A V E have H A V E have H A V E have ใช้กับหลายจำนวน boy เติม S เด็กผู้ชายหลายคน H A V E have ใช้กับหลายจำนวน boy เติม S เด็กผู้ชายหลายคน H A V E have ใช้กับหลายจำนวน boy เติม S เด็กผู้ชายหลายคนข้อที่ 9 The boys
The boy
have robots.
Have robot.
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
มีหุ่นยนต์
มีหุ่นยนต์
The boys have robots.
Have robots.
เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
The boys have robots.
Have robots.
เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
The boys have robots.
Have robot.
เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
อ่ะต้นลูก
The boy have robot. เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
เอกโลก
The boy have robot. เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
เอกโลก
The boy have robot. เด็กผู้ชายมีหุ่นยนต์หลายอัน
ครับ ต่อไปข้อที่ 10นะครับนะ mother mother แม่ mother แม่ mother แม่
Teacher.
จ๋า
I go.
ฮะ
I go.
โอเค Give me the remote control, please. Thank you very much. I already increased the temperature for you. ต่อไปข้อที่ 10 H A S has
H A S.
ใช้กับหนึ่งจำนวน H A S has
H A S has.
10ใช้กับหนึ่งจำนวน
ใช้กับหนึ่งจำนวน
ข้อที่ 10 H A S has
H A S has.
ใช้กับหนึ่งจำนวน
ใช้กับหนึ่งจำนวน
ใช้กับ mother แม่กี่คน คนเดียวไม่มี s ข้อที่ 10 has ใช้กับ mother แม่กี่คน คนเดียวไม่มี s ข้อที่ 10 has ใช้กับ mother แม่กี่คน คนเดียวไม่มี s ข้อที่ 10 ไป mother
Mother
has two children.
Have Children.
แม่มีลูกสองคน
แม่มีลูกสองคน
Mother
Mother
has two children.
Has children.
แม่มีลูกสองคน
แม่มีลูกสองคน
Mother
Mother
has two children.
Has children.
แม่มีลูกสองคน
แม่มีลูกสองคน
ข้อที่สี่ใครเอ่ยโฟกัสไปโลกไป
Mother
Has two children.
Children.
ไปโลก
แม่มีลูกสองคน
เอกโลก
Mother and
Has
has แม่มีลูกสอง
ฮะเอ้ย มาใจเย็น Mother
Mother
has two children.
Has a children.
แม่มีลูกสองคน
แม่มีลูกสองคน
เอกโลก Mother
Mother
has two children.
Has children. แม่มีลูกสองคน
เอกโลก
Has
Mother
Mother
has two children.
Children. แม่มีลูกสองคน
เอกโลก
Ma and
Mother
and
has two children.
Has children. แม่มีลูกสองคน
อาจะลูกจ้ะโอเคนะ Now you can leave and go home.
เอาเวลากลับบ้าน